สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะ วันนี้นะคะวันที่ 13 ตรงกับวันเสาร์นะคะ สิงหาคมมาอัปเดตคลิปให้ชมนะคะ ใครสนใจโทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ 0864096617 นะคะ แอดไลน์ได้เบอร์เดียวกันเลยนะคะ นี่อันนี้สวยมากๆเลยนะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ โปรดีๆ มีให้เหมือนเดิม คือค่าจัดส่งเพียง 39 บาทนะคะ ซื้อครบ 500 จัดให้ส่งให้ฟรีนะคะ แบบตะกร้าของไปรษณีย์เลยนะ ไฟอยู่เพชรบูรณ์ ถ้าใกล้เคียงเพชรบูรณ์ไม่เกิน 2 วัน ห่างไกลก็ไม่เกิน 3 วันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยน้องคือแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงนะลูกค้าที่เกิดที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ น้องคือแม่ฟ้าหลวงนะคะ นี่ค่ะ แม่ฟ้าหลวงต้นละ120 บาทเท่านั้นเองนะคะ กระถาง5เนาะ120 บาทนะ นี่จะเป็นหน้าชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ120 บาทนะ นี่ค่ะ ใครสนใจซื้อได้เลยนะ ลูกค้าเพราะว่ามีหลายต้น มีหลายต้นนะคะ แต่ว่าจะมีอันเนี้ยหน้าแปลกกว่าเขาหน่อย นี่ค่ะ2ต้นนะคะ ใครบอกว่าน้องฝ้ายพี่เอา2ต้นหน้าขาวๆนะคะ เลือกได้นะคะ ต้น1ต้น2ต้น1ขาวกว่าต้น2ก็จะออกชมพูนิดนึง กับอันนี้จะเป็นหน้าชมพูนะคะนี่ต่างกันประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ120 บาท แล้วอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือเศรษฐีบ้านนอกนะ เศรษฐีบ้านนอกเป็นไม้ที่สวยมากๆนะลูกค้า ใบจะยาวๆนะคะ ใบแข็งนะเราก็จะด่างชมพูขาวแบบนี้120 บาทเหมือนกันนะคะเนาะถ้าลูกค้าซื้อคือเอาจริงๆนะคะ จะครบ500หรือไม่ครบก็ได้ ถ้าไม่ครบค่าจะส่งเพียง39 บาท ถ้าครบก็ส่งฟรีนะคะเนาะเลือกซื้อได้เลยลูกค้าชอบต้นไหนนะคะ เลือกได้ตามใจเลยนะ นี่ก็สวยมีตั้ง3ต้นเนี่ยเศรษฐีบ้านนอก สวยนะคะแล้วมาทางนี้บับเบิลบี บับเบิลบีนะคะ จะเริ่มย่อมแล้วนะ ปกติไฟขายอยู่120 บาทนะ อันนี้จะย่อมไปย่อมกว่า120 บาทไฟให้110 บาท นะคะ110 บาทนะคะ110 บาทใครสนใจนะคะ ไม้ป้ายเหลืองขายดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกสรภูมิลินนะคะ เกสรภูมิลินตัวนี้ก็120 บาทนะคะ ไม้หน้าสวยๆแบบนี้เลยเขียวเหลืองแล้วก็จุดขาวๆแบบนี้นะคะ120 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะทองเศรษฐีนะคะหลุดจองมานะคะ อีกหนึ่งเจ้าเนาะ120 บาท120 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นางรากสดเทวีนะคะ2ต้นคู่99 บาทนะ ตัวนี้จะมีเยอะเลยนะคะ ลูกค้าน้องคือหนุมานตัว9คืออันนี้เริ่มแก่ต้นสร้างหัวแล้วนะคะ ความป้ายก็จะเริ่มหลุดออกไปนะ ตัวนี้หน่อยังไม่ขึ้น99 บาท ถ้ามีหน่อแล้วนะคะ มีหน่อแล้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ120ถ้ามีหน่อ120ไม่มีหน่อ99คือเขาเริ่มแก่ต้นสร้างหัวแล้วนะคะ ความป้ายก็เลยเริ่มหายไปเนาะ อันนี้สีปาดนะคะ ฟอร์ม 99อ่ะ ไฟขายไปหลายต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็ 99 เหมือนกันนะคะ สวยๆ2ต้นคู่นะคะ2ต้นคู่เนาะ แล้วอันนี้จะเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นละ120 บาทนะคะ น้องอยู่ในกระถาง5นะ120 บาทค่ะ แล้วก็เชียร์อัพต้นนี้เลย <laughs> มาเป็นดงนะคะ มาเป็นกอนะคะ1แม่1นอไม่พอ กัดสีอีกลูกค้าโอ้โหขนาดอยู่ในกระถาง5ยังขนาดนี้ ถ้าเอาไปอัพกระถางจะ แตกขนาดไหนนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ120 บาทอุสามณีนะคะ เดี๋ยวใบเขาจะกัดแดงๆแบบนี้120 บาทนะคะ ย้อนกลับมาดูอีกนิดนึงสวยเนาะลูกค้าสวยมากเลยนะคะ สวยจังเลยอะ่ะ ใครสนใจนะคะ เลือกซื้อได้เลย ฝั่งนี้บ้างนะลูกค้าเนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าได้ไปแล้วอ่ะ แนะนำให้เอาถาดรองน้ำไว้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าทองสยาม ทองสยามต้นใหญ่ๆ ไฟให้99นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นใบมนๆหน่อยนะ ลูกค้าชื่อว่าต้องมนตรา120 บาท ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ต้องมนตรานะ อันนี้ป้ายเหลือง Sunset Sky นะคะ250 บาทขายดีนะคะ ตัวนี้ขายดีนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรักเอยนะคะ รักเอยหน้าปกติ 99 บาท ตัวริมนั่นใบชมพูเมืองลิกอ 99 นะคะ รักเอยหน้าแผง 99 บาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเลือกงาม 99 นะ ยังมีอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นทศกัณฐ์ลงสวน 150 นะคะ 150 นะ ค่ะ อันนี้จะเป็นซับลุ่งโรจน์นะคะ ตัวนี้ 120 ตัวนี้ 100 บาท นะคะ ตัวนี้จะเป็น ตามพรลิงนะคะ100 บาทเนาะนี่ก็ซันเซ็ต250นะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นมณีมรกตนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย120 บาทนะคะ กาคาพีค120 บาทนะลูกค้า เดี๋ยวไฟมาอัปเดตเนาะขออนุญาตไปรัวๆเลยนะ ตัวนี้เทพสายลุงด่างแผง120 บาทนะคะ แล้วก็เจ้าขานนี้ไฟให้ไปที่ปกติ120เนาะ ตอนนี้ไฟให้ไปที่100ถ้วนนะคะ เพราะว่าเล็กกว่า120ตัวนี้หลวงพ่อพูนแผงนะคะ99 บาทนะ เนี่ยค่ะ อันนี้กินนารีเล่นไฟนะคะ กินนารีเล่นไฟ120 บาท แล้วก็ตัวนี้รัศมีเงินลูกค้ายังไม่มีหน่อนะ กระถาง5แต่ใหญ่แล้วเดี๋ยวหน่อก็ขึ้นเนาะ99นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ ต้นละ99มีอ๋อ ยังไม่มีหน่อ99ค่ะ ถ้ามีหน่อแล้ว120นะ อันนี้หงดารุณลูกค้ามีหน่อแล้ว นี่นะไฟไม่ได้ยกให้ดูเลยนะ เดี๋ยวฝนจะตกนะคะ120 บาทลูกค้า อันนี้มณีล้อมเพชรแผง 99 นะคะ พื้นเขียวด่างขาว เลกาซี่นะลูกค้ามีอยู่นะ ยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ ใครสนใจไฟให้ มีต้นเนี้ย 99 ได้ฟอร์มแล้ว อันนั้น 89 นะคะ ใครสนใจนะ เนาะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็น้ำเมืองนนท์หน้าปกติ 99 มี 2 ต้นนะคะ
นะไฟตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวยังไงไฟจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครสนใจโทรมาหาไฟได้เลยนะคะ ดึกดื่นก็ยังโทรมาได้อยู่นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ